เกาะนาโน
ไอ้แคทมึงฟังนะ
แม่งจำเป็นสัตว์
ลูกพี่อ่ะถึงแม้ว่าจะโง่จะควาย
โอ้โห
คุณแคทขอฟังด้วยครับอยากกระซิบมาสิ
ประเมินมันต่ำไปมันทำหาอะไรไม่เป็นเลย
คุณแคทพูดให้ได้ยินด้วยดิผมอยากฟังอ่ะ
คือพี่ present ลูกพี่ในความเป็นจริง
ในความเป็นจริง
กูต้องแอบฟังละ
ด้วยกันเยอะกว่านี้ไงแต่ว่าแบบ งบประมาณมันสูงไปนิดนึงนะคะนะ
เว้ยคุณแคทลองคิดดูนะถ้าเขารักกันนะมันก็คุยกันได้ถูกไหมล่ะแต่เขารักกันจริงหรือเปล่าผมก็อยากรู้ตรงนี้ไงถูกไหมล่ะ
เอาเป็นว่าแบบว่าเพิ่งรู้จักแล้วก็อยากลองใช้เวลาร่วมกันในการทำงานใช่ไหมคะนะ
มันไม่ใช่แค่เพิ่งรู้จักนะจากที่คุยเหมือนว่าคุยกันอยู่ด้วยนะคุณแคท
ใจฟูด้วยนี่
ไหนเราจะรู้กันแค่กันเองไงตี
ไหนคุณต๊อบมานี่ได้ไหมครับคุณต๊อบมานี่ได้ไหมเอ่ยคุณต๊อบแล้วเดี๋ยวมานี่ได้ไหมครับ เนี่ยไหนคุณต๊อบก็อยู่แล้วอ่ะคุณต๊อบก็ลองพูดแล้วกันผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าคุณต๊อบคิดยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับเพราะถ้าคุณต๊อบบอกว่ามันแบบ แค่แบบเอาไปช่วยทำงานบ้านมันก็คงเป็นใครก็ได้อะไม่จำเป็นต้องเป็นเจแปนหรอก แล้วปัญหาเจแปนเขาพูดขนาดนี้แล้วสุดท้ายผมว่ามันน่าอยู่ที่ฝั่งผู้ชายพูดแล้วนะผู้หญิงเขาพูดมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว
พอจะต่อรองราคาได้หน่อยไหมครับ
นี่ต่อรองอะไรคุณต๊อบลองคิดดีๆ คุณต๊อบลองคุยกับเจแปนก่อนก็ได้ครับผมฟังได้เนี่ยผมเป็นผู้ฟังแล้วกันเนี่ยผมขอฟังหน่อย ถ้าใจเจแปนเขาอยากไปผมก็คงห้ามไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมล่ะถ้าผมซื้อเขามาจ้างประมูลเขามาก็จริงแต่ว่าใจเขาไม่อยู่อ่ะมันก็เหมือนไม่มีถูกไหมล่ะ
โอ้โห
เอาก็ไปพูดให้ฟัง
แสดงความแข็งแกร่งให้เขาดูแบกเขาที แบกเขาขึ้นหลังที
ไม่ได้พ่อเดี๋ยวโดนปรับ500,000เลยนะพ่อ
ใครปรับ
เอาเราอุ้มไม่ได้พ่อ
ฮะ ไม่อันนี้คือการพิสูจน์ความแข็งแกร่ง
จะไม่โดนปรับ
ความสามารถของผู้ดูแลบ้าน
แบกเลยแปนแบก โชว์เข้าไป ฮะ
แบกคุณต๊อบเนี่ย
เออ
อ๋อแสดงความแข็งแกร่ง
เออ
เอามาขุนมา
อีห่อทำ
โอ้โหมาคุณมา
แม่ง
มาคุณมา
ขออนุญาตนะคะคนนี้ใครเหรอ
ขึ้นมา
อ๋อเช็คครับเช็คครับสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของแก๊งผม
เป็นสัตว์เลี้ยง
มันตัวเขียว
ก็มันเป็นภาคใหม่นะโดนแดดเยอะร้อนขนาดนี้ไม่ดำก็แย่แล้ว
ฉันไม่เคยเจอเขาอ่ะ
เช็คครับเช็คเช็คเช็ค
โอเค
ชื่อเช็คเหรอคะ
ใช่ครับชื่อเช็ค ไม่ใช่ครับเช็คเฉยๆเช็คเช็คเช็คที่ตัวเขียวฮะแต่โดนแดดเยอะตัวดำ
เช็คที่ต้องไปแลกที่ธนาคารเหรอ
แคท
คะ
หยุดเล่นอะไรแบบนี้สักทีเถอะพี่ขอแบบเวฉีกๆหน่อยนิดนึงได้ไหม
ไม่เป็นไรไหนเดี๋ยวเขาเดี๋ยวมา
ถือว่า ขอแบบฉีกๆเลย
ไม่มีกระดาษ
ไอ้ที่พี่เหมือนนึง
แม่งเขายังไม่หยุดแม่งต่อเนื่องใส่กูด้วย
เอาไปเรื่องคุณเจแปนต่อก็ได้ค่ะ ถ้าคุณเจแปนอุ้มขนาดนี้ก็แสดงว่าแบบ มีใจใช่ไหมคะเนี่ย
มาแสดงความแข็งแกร่ง
อยากมาอยู่ด้วยกันไหมคะ
เดี๋ยวแพนแสดงความแข็งแกร่งอยู่ค่ะ
ไอ้จีนนั้นเงียบไปเลย
นี่คือถ้าเกิดว่าแบกลูกบ้านได้นี่แสดงว่าเป็นสภาที่สามารถดูแลลูกบ้านได้ดีมากๆเหมาะแก่การจ้างมาทำงานในราคามิตรภาพ
อื
ไอ้แปนวางได้แล้วแปนวางได้แล้วเขารู้แล้วว่ามึงแข็งแกร่ง
อันนี้แล้วสมมติถ้าแลกเปลี่ยนกันนี่เขาจะพาคนไหนมาฝั่งผมครับเนี่ย นี่คุย
พอดีพอดี พอดีมีน้องเขาอยากไปอยู่แล้วครับ
น้องคนไหนล่ะครับ
คนหัวฟ้าเนี่ยครับเนี่ย
ไม่เอาไม่เอา เอามีคนอื่นไหมครับมีคนอื่นไหม
อ๋อคือไม่เอาคนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
คุณโทนี่เขายืนอยู่สามคนข้างหลัง หัวม่วงหัวทองแล้วก็หัวฟ้า
ขอโทษครับโจเซฟ
พี่เฉินพูดอะไรหน่อยเหรอพี่
เซฟ
ไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไรครับ
เอ๊ะอันนี้แบบว่าไม่เกี่ยวกันนะครับแบบว่าอันนี้ก็มาคุยกันก่อนไม่มีอะไร ไม่ครับ คนไหนอีกไหมอันนี้ อันนี้คนเจรจาชื่ออะไรคุณต๊อปใช่ไหมครับพี่ต๊อปนะผมเรียกพี่ต๊อปนะ
ครับ
ค่ะไปเลยค่ะ
ครับ อันนี้ใครครับอีกคนใคร
โอ้ยระวังหัวกระแทก
คนชื่อโจเซฟครับ
อ่ะคนไหนครับเดินผมให้ดูหน่อยได้ไหม
เซฟ
หนีเข้ามาดิ
กลับไปที่เดิมดีกว่าโอเคครับ
ต่อเลยครับ
นี่ไหม อันนี้ผมสอบถามเขาครับพี่ว่า ถ้าสมมติถ้าเราแลกกับเจแปนจะมีใครมาทำแทน ปล่อยก็ได้เจไป
แลกกับเจแปนจะมีใครมาทำแทน
ใช่
อันนี้ก็ต้องปรึกษานะอีกทีด้วยไหม
ใช่ไม่แต่นี้เขาบอกว่ามีหัวฟ้ามีหัวทอง แล้วก็ถ้าสมมติถ้าผมไม่เอาสองคนนั้นก็เป็นหัวม่วงถูกไหมครับ เดี๋ยวผมขอเก็บคิดไว้คิดก่อนเดี๋ยวให้
ไม่คือตอนประมูลอ่ะคือตอนประมูลอ่ะเราให้ประมูลได้แค่แก๊งละ3 คนถูกต้องไหม
ใช่ครับพี่
แต่ว่าเราก็เปิดการซื้อขาย
ครับ
เปิดการซื้อขายขึ้นก่อนวันที่5ก็คือสรุปวันนี้ใช่ไหมแท็ก
ครับ
เมโล ก็คือก่อนวันที่5เนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าสมมติ การประมูลถูก fix ไว้3แต่ก็ไม่ได้แปลว่าการซื้อขาย หลังจากประมูลอ่ะ มันจะมีมากกว่า3ไม่ได้
อ๋อ
มันก็ถ้าเกิดว่าคนขายเขาก็ได้เงินแต่ว่าเขาก็เสียเปรียบในเรื่องคนทำบัญชีเฉย
ก็ถูกก็ถูกครับนะก็ถูกก็ถูก
เข้าใจครับบอส
อืม
คุยเรื่องราคาต่อเลยครับพี่ผมได้ข้อมูล
ยังไงดีครับมันผมว่าสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่ว่าคุณต๊อบจะให้ค่าความสำคัญเขาเท่าไหร่อ่ะผมก็อยากฟังตรงนี้ด้วยไง
โอ้โห
ถูกไหมล่ะก็อยู่ที่คุณต๊อบแล้วแหละว่าคุณต๊อบคิดว่าค่าความสำคัญเขามันยังไงบ้างผมก็ไม่รู้ไง
พอจะต่อรองได้ไหมครับให้ความสำคัญครับแต่ว่าต่อรองนิดนึงได้ไหม
มันก็ต่อรองได้กันแต่อย่างที่บอกไงว่าสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่ความสำคัญของคุณต๊อปก่อนว่าคุณต๊อปให้มาเท่าไหร่อ่ะคุณต๊อปว่ามาเท่าไหร่ล่ะผมขอฟัง
แคทบอกไปตัวเลข
ไม่เอาไม่เอาผมอยากฟังจากปากคุณต๊อปขอให้คุณต๊อปเป็นคนพูดแล้วกัน ให้คุณต๊อปพูด
จริงครับพี่ถูกใจถูกใจ
เอาขอฟังจากคุณต๊อปก่อนเออว่าคุณต๊อปให้ค่าความสำคัญเท่าไหร่ผมขอฟังจากปากคุณต๊อปอะ คุณต๊อปว่าไงครับ
มีอยู่ในแผนอยู่แล้วนี่ครับ มันก็ต้องโอ้โหก็ต้องมีราคาในใจอยู่แล้ว แต่ราคาในใจตอนประมูลมันพลาด ราคามันก็ต้องสูงขึ้นอยู่แล้วครับ ตอนนี้
โทษที
15 ล้านได้ไหมครับ
โอ้โห ค่าความรักมีค่า15 ล้านได้หรอ
3 เท่าเลยนะครับ
วิถ้าเป็นผมเป็นผม 50ผมก็จ่าย100ผมก็จ่าย
โห ตี มูลค่า
ถ้าใจผมมันไปแล้วอะครับถูกไหมล่ะ
เฮียพูดมีเหตุผลนะครับเนี่ย
ใช่ใจมันไปนานแล้วครับ
ถ้าใจคุณต๊อปมันไปแล้วอะจริงๆถ้าถามผมมันเท่าไหร่มันก็จ่ายได้หรือเปล่า เงินทองหาใหม่ได้แต่ความสัมพันธ์มันหาใหม่ไม่ได้เด้อ
ใช่ไหมโทนี่
ครับบอส
ใจมันไปแล้วเนาะ
ครับ ใช่ครับบอส
ใจมันไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย
ครับอืม
ใจมันไปแจกไพ่แล้วนะ
แคทคิดว่าไงแคท
อืม
อะไร
คิดว่าไง
ไม่ถ้ามัน
ถ้าเขาบอกว่าอยู่ในแผนตั้งแต่แรกทำไมเขาไม่ประมูลตั้งแต่10 ล้านตั้งแต่แรกวะ
ถ้ามันถ้ามันแพงไปไม่ไหวก็ค่อยรอรอบหน้าก็ได้
เอ้ยขอโทษครับลืมปรับ ทำไมเขาไม่ ประมูล10 ล้านตั้งแต่แรกวะ
ไม่ถึงเวลารอบนั้นใจมันอาจจะเปลี่ยนหรือเปล่า
จะประมาณกี่เดือนละคะนั้น
จนกว่าจะมีการยื่นบ้านครับ
โอ้ยงั้นนานเล
บ้านโดยรวมหรือว่าบ้านแบบเป็นแยกปลีกทีละหลังอย่างเงี้ยค่ะ
ย
ก็ถ้าเกิดว่ามีการผลัดเปลี่ยนบ้าน ถ้าเกิดมีการผลัดเปลี่ยนบ้านก็
ชิง แล้วไม่มีคนยื่นแคทแบบนี้คือก็คือสภาชุดเดิม
ถูกต้องครับถูก
แล้วปัญหาใครจะมายื่นดูไว้แล้ว ปัญหามันอยู่ที่ใครจะมายื่นดูไว้แล้ว
คือนี่คือใครเขาถามไว้ก่อนเพื่อยื่นเราหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะหมายถึงว่าสมมติ
คือถ้าเกิดว่าจะ reset บ้านเลยใช่ไหม
ถ้าสมมุติว่าแคท มีคนมายื่นบ้านแคทสมมุติว่าแคท ซื้อตัวคุณเจแปนมาได้ใช่ไหมคะแล้วมีคนมายื่นบ้านแคทอย่างเงี้ย ก็คือแคทจะต้องประมูลสภาใหม่เลยไหมคะ
รู้สึกว่าคุณแขกก็ต้องชนะชิงบ้านหรือเปล่าครับกฎกติกาเดิม
คือเราถ้าเกิดว่าเราชนะชิงบ้านแล้วก็มีผู้ดูแลบ้าน แต่ถ้าเกิดว่าเรา
แล้วเราก็เลือกได้เลยไม่โดยไม่ต้องประมูลหรือว่าต้องประมูลใหม่คะ
ไม่มีบ้าน
อ่ะอันนี้ขอสอบถามแบบนั้นครับบอสคือถ้าสมมติมีคนมายื่นชิงบ้านผมใช่ไหมถ้าผมชนะก็คือสภาบ้านชุดเดิมยังอยู่กับผม
ใช่ก็ถ้าเกิดว่าไม่มีบ้านแล้วใครจะไปดูแล
ก็ถูกครับ
ถูก
เข้าใจละอุ้ยทำไมยื่นก็ต้องชนะพวกผมด้วยแล้วเนี่ยงั้น
นี่คุณแคทมันยิ่งไปกันใหญ่นะครับเนี่ยยิ่งมันยิ่งเสียแบบบานปลายนะครับคิดดูดิคนจะรักกันนะคิดดูจะโดนขั้นอีกเหรอ
แต่จริงคือเอางี้แล้วกันคือปัญหาคือ รอบที่แล้วรู้สึกว่ากูจะพูดไปแล้วว่าเอ้ยไม่ให้มีบ้านหลังละสามไม่ให้เกินใช่ก็เอาตามนั้นแล้วกัน
ก็คือห้ามเกินเหมือนเดิม
ใช่นึกสนุกไปหน่อยวะโทษที
ไม่มีปัญหาครับไม่เป็นไรนะอย่างที่บอกว่าสลับได้ครับสุดท้ายแล้วเขามองว่าค่าความรักเขามีค่าสูงเนี่ยผมก็โอเคผมก็สลับได้ก็เป็นของฝั่งบ้านซาเวียมาอยู่กับผมก็ได้ไม่ซีเรียส คนไหนก็ได้ครับ
แทกแยกเขี้ยวใส่กูแล้วเนี่ย
แต่อย่างที่บอกว่าผมแค่อยากรู้เฉยๆครับว่าแบบค่าความรักของคุณต๊อบอะมันเท่าไหร่กันเองที่ผมอยากรู้อะ ที่ผมยังไม่ได้ตัดใจด้วยนะครับว่าถ้าคุณต๊อบพูดมาแล้วผมจะขายเนี่ย
ป๊า
คุณต๊อบบอก100 ล้านผมจะไม่ขายก็ได้ถูกไหมล่ะผมอยากรู้เฉย
ขนาดนั้นค่ะคุณเฉินยังไม่ใช่ค่า
ผมอยากรู้ไง
ค่าอยากรู้จักก่อนดีกว่าค่ะ
อย่างเงี้ยเรียกค่าความรักคุณแคท
เสียใจไปลูก
ก่อนค่ะยังไม่ค่อยรู้จักกันเลย
แหมเขาคุยกันมานานแล้วคุณแคท
อยากรู้จัก
มาลูกมา
เบาก่อน
เรา
อันนี้อะไรคุณต๊อบเป็นคนตอบแล้วกันนะผมอยากฟัง
ถ้าจ่ายไปดูไว้จะมายื่นเอาคืนไปไหมครับ
โอ้คุณต๊อบผมไม่ทำอย่างนั้นหรอกทำไมมองผมเป็นคนอย่างนั้นนะ ขนาดประมูลขนาดประมูลซาเวียยังปล่อยให้ผมเลยใช่ไหมล่ะ ตั้ง900กับ800เนี่ยปล่อยให้ผมตั้งเต็มที่เลย
ถ้าอยากรู้จักความเราคนเรามัน30 ล้านเลยเหรอวะ
แปนไม่ต้องเสียใจนะลูกคือถ้าเกิดว่าเขาจริงใจกับมึง
มีใครอยากรู้จักผมแล้วอย่างนี้บ้าง
ถูกไหมล่ะขนาดประมูลซาเวียยังไอ้นี่ให้ผมเลยยังปล่อยให้ผมเลยทั้ง900กับ800ไม่งั้นจะแตะพันไปแล้วนะเนี่ย
10 ล้านนะตอนแรกอะ
มีใครจะรู้จักผมบ้างไหมว่าขอผมเอาล้านเดียวพอข้าอยากรู้จัก
ครับอันนี้เห็นใจจริงๆนะถ้าเกิดว่าเป็นตัวผมเองผมให้ฟรีเลย
การที่พี่ถามนี่ผมรู้นะพี่คิดอะไรคิดอะไรน้อง
นะจะมาอยู่บ้านซาเวียเหรอคะ
ไม่ใช่ผมให้แปนฟรีเลยถ้าเกิดว่าเป็นผมอะถ้าเป็นพี่อะพี่ให้ฟรีเลย
อ๋อ
ปัญหาคือมันมีนี่ไงคือเฉินมันก็แบบอยากจะช่วยเหลือแบบเด็ก เด็กเนี่ย
ใช่สานฝันครับสานฝันใช่ครับสานฝันแล้วกัน แต่ก็อย่างที่บอกผมแค่อยากรู้ของคุณต๊อบไปเฉยคุณต๊อบคุณต๊อบไม่ตอบผมเลยอะ นี่ผมอยากฟังจากปากคุณต๊อบจริงอะเนี่ย
20 ล้านได้ไหมครับ
ค่าความรักแค่นี้เหรอวะเนี่ย20 ล้าน นี่ยังไม่
ค่ะคุณเฉิน
นี่แค่
อยากรู้จักครับ
นี่แค่เอาไปยื่นก็หมดเงินแล้วนะครับเนี่ย
ประกันนี้ขอแทรกครับพี่คือไอ้ค่า20 ล้านนี่คือค่าอยากรู้จักนะครับถ้าสมมติถ้าไปรู้จักแล้วไม่ดีก็จะส่งคืนมาเหรอครับหรือไง เอ้ยคนนะครับไม่ใช่ของพูด
ไม่ได้ส่งคืนครับ
ไม่ส่งคืนแล้วถ้าค่าอยากรู้จักมันก็ต้องเป็นค่าระยะยาวอยู่แล้วป่ะครับ
นั่นน่ะสิเขาน่าช่วยหารายได้ได้เยอะเลยนะ
แค่นี้แหละครับ
โหแล้วเจแปนเป็นงานด้วยอ่ะ
แอดลองคิดดูนะคนบางคนอ่ะใช้กี่ร้อยล้านเขาไม่กลับมานะเว้ยถ้าเกิดว่าเขาเสียไปแล้วอ่ะ
อันนี้น้าหมายถึงใครคะเนี่ย
อันนี้พูดลอยๆเฉยๆใช่ไหมโทนี่
ใช่ครับบอสถูก โทษทีโทษ
หมายถึงกูปะเนี่ย
นี่ไม่ถึงใคร
ไปเล่นกับแม่ข้างนอกเลยค่ะ
อันนี้ยกตัวอย่างไง
แม่กูสั่งหนังล้วนแม่งให้เนื้อล้วนไม่มีหนังเดี๋ยวยำร้านขาหมูที่เครียดจริงๆสั่งไม่ผิด บอกเขาเอาหนังล้วนไอสัตว์ให้เนื้อล้วนไม่ให้หนังกูเลย ยังไงครับยังไงครับคุณต๊อบคุณต๊อบว่าไปคุณต๊อบว่าไปคุณต๊อบว่าไป
120ละถ้าเกินนี้ก็
ถ้า150 ล้านราคาแม่งคุ้นๆอยู่นะ
ต๊อบรอบหน้ามันก็ไม่มีแล้วคุณต๊อบก็รู้อยู่ใครจะมาชิงบ้านผม คุณต๊อบก็รู้ดีที่สุดถูกไหมล่ะ
ไอแปนอย่าร้องไห้ลูก มึงเชิดหน้าไว้ มึงจงเชื่อมั่นในความรัก
ได้เอาใช่พ่อได้
เงินทองของนอกกาย อยากรู้เฉยๆคุณต๊อบให้ค่าความรักเท่าไหร่
โอเคครับ30 ล้านก็ได้ครับ
แปน
เอ้ยมันอยู่ที่คุณต๊อบดิไม่ได้อยู่ที่ผมมาถาม30 ล้านก็ได้อะไร
เอ้ยปล่อยหนูเลย
มีคำว่าก็ได้เฉยเลยอ่ะ
ก็ 30 ล้านตามที่คุณเฉินบอกครับ
ไม่ผมไม่ได้เสนอผมพูดเล่นผมเข้าไปตามคุณแคทเล่นเฉยๆคุณต๊อบว่าไงครับ
เปียก
คนชื่อเชียนนะครับ
ตอบว่าไงครับคุณตอบว่าไง30ขอคิดดูก่อนละกันนะไหนลองคุณต๊อบมันมีในใจที่แบบว่าคิดว่าค่าความรักคุณต๊อบว่าอะไรอะ30ขอคิดดูก่อน
ใช่ ใช่
ให้ครับให้คุณเฉินตัดสินใจก่อนก็ได้ครับ
อยากฟังกับปากคุณต๊อบเนี่ยเร็ว
ถึงว่าก็30 ล้านก็ได้ครับหมายถึงว่าแบบตามราคาที่คุณเฉิน บอกเลยครับตอนแรก
หมายว่าคุณต๊อบให้ค่า30 ล้านใช่ไหม
เดี๋ยวนะหนูกำลังหากดยืนยันให้อีกที
ว่าไงครับคุณต๊อบคุณต๊อบให้ค่า30 ล้านใช่ไหมอันนี้อยากรู้
ครับ
อ๋อหรือคุณต๊อบให้ค่า30 ล้านโอเคโอเคงั้น30 ล้านผมไม่ขายแล้วกันครับยังไม่อยากขายอ่ะลองมาถามดูอยากรู้เฉยๆว่าให้ค่าความรักเท่าไหร่ผมอยากรู้แค่นี้เอง
30 ล้านเอง
โอเคครับนะงั้นตัดสินใจแล้วครับยังไม่ขายครับยังไม่ขาย
กำหนดคือวันนี้ใช่ไหมคะนะ
แป๊บนึงนะเจ๊
ถูกต้องครับถูกต้อง
อยู่แป๊บนึง
ที่3 ทุ่มแล้ว
กฎที่เขียนเนี่ยว่าคดีแดงเราสามารถจับได้ทุกกรณี
บ้านจะเข้าแล้วเหรอ
สภาหัวฟ้ากับหัวทอง
ไม่เขามี
ไม่ต้องคิดมากนะครับ
ในการ
ขอโทษด้วยที่พูดไป
ในการเทรด
อ๋อคือวันนี้เหรอ
คือ
น่าจะใช่น่าจะ
อ๋อหมายถึงบ้านจะเข้าเหรอครับ
อยู่ข้อไหนวะ
อ๋อบ้านนู่นนะครับวันอาทิตย์นู่น
บ้านเข้าวันอาทิตย์เหรอคะ
แต่มันรู้กันอยู่แล้วคดีแดงอ่ะ
ครับ
30 ล้านไอ้โจพี่ซื้อมึง
30 ล้านนี่ราคานากาซื้อโจเลยเนี่ยเฮ้ยผิดหวังนิดหน่อย ผิดหวังนิดหน่อยผิดหวังนิดหน่อย
คือเอางี้เจ๊
อันนี้คือเขาชมหรือว่า ผมถูกวะพี่เฉิน
ไม่เป็นไรค่ะคุณเฉินเอาเป็นว่าวันนี้น่ายังเหลือเวลาอยู่ถ้าคุณเฉินเปลี่ยนใจก็ติดต่อมา
ไม่เปลี่ยนใจครับ ไม่เปลี่ยนใจแบบ100%ครับ
เนี่ย
ไม่เปลี่ยนใจแบบ100%
ปกติแล้วอะ
ก็ผมอยากที่บอกผมอยากรู้ว่าคุณต๊อบให้ค่าความรักเท่าไหร่ผมอยากรู้แค่นั้นเอง
ที่ตำรวจไม่ไฟอะเพราะว่า
เผื่อว่าเอ้ยราคามันจะแบบเฮ้ยแบบผมเห็นใจแล้วเอ้ยโหแม่งขนาดเลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย
มีทางเลือกสองอย่าง
เฮียเฉินครับพี่ เฮียเฉินแต่เขาก็นั่นนะครับพี่เขายอมเอาสภาสองคนหัวฟ้ากับหัวทองมาเลยนะเพื่อเอาคุณผู้หญิงคนนี้ไปอ่ะคุณเจแปนอ่ะ
ก็รู้แต่สุดท้ายแล้ว
ยิ่งใหญ่นะเนี่ย
ไม่มันแต่มันก็น่าจะใหญ่กว่านี้หรือเปล่า
แล้วมันจะดูเป็นตำรวจอยู่
คือเขายอมเสียสละสองคนเพื่อเอาหนึ่งคนไปเลยด้วยพี่
แต่สุดท้ายแล้วมันก็น่าจะต้องใหญ่กว่านี้นะพี่อะ
ไม่
จริง เขามีค่าจัดอ่ะ
แต่ทีเนี้ยของน้อง
แสดงว่าเขาก็ยังกักกักๆอยู่ว่าเอ้ยหรือว่ากลัวจะไปกันไม่รอดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ยังกักกักๆกันอยู่ถูกไหมล่ะก็แปลว่าเขาไม่ได้ให้ใจเต็มร้อยไง
ไหลไปฆ่าเขาบูทละไหลแล้วก็ไป
แปน
ไม่ใช่แบบนั้นครับ
อ่ะงั้นคุณตอบว่าไงคุณตอบว่าใหม่ก็ได้เอาให้ว่าใหม่
โชว์ความเป็นกุลสตรีไป
ถ้าขึ้นชื่อว่า
คือทำอะไรเหรอคะ
กราบแบบเบญจาง ไทยประดิษฐ์
โอ้โห
แต่ถ้าเคสอุ้มอ่ะ
ให้หนูกราบใครคะ
เคารพหรือว่าถ้าเกิดว่าเราเป็น ภรรยาใครแล้วเราจะดูแลเขาอย่างดีมีมารยาทไทยอะโชว์ไป
ใช่ ใช่ใช่ หนูก็บอกน้องมาแล้วเรามาแต่แบบ มึงลงไปฆ่าเขามันไม่มีใครทำนะเว้ยเขามีแต่ล็อกมือกันเขาก็คงหวือแหละอยู่ดีมึงไปฆ่าเขาน่ะ
นะลูกผมมารยาทงาม
เพราะว่าพี่แรปก็บอกน้องมาเหมือนกันแรปอยู่ที่นี่มา3 ปีกูยังไม่เคยโดนตำรวจฆ่าตอนที่มีศพอยู่ในมือ
บอสครับอันนี้ผมขอสอบถามครับแล้วสมมติถ้าสภาไปยืนแลนด์อื่นอีกนะครับคืออย่างนี้ต้องผมฟ้องได้ไหมครับ
สู้ตอนถือห่ออ่ะเราโดนฆ่าตายเรารู้กันอยู่
อันนี้ผมสอบถามก่อนเพราะบางทีผมจะเรียกอยู่ที่ลานเขียวแต่เขาไม่อยู่เขาอยู่ลานเหลืองเนี่ย
แต่เดี๋ยวให้มาขอโทษ
ยืนอยู่เป็น
ใช่ใช่เพราะว่าพอดีเราคุยงานใช่พอดีคุยงานแล้วเขาไม่อยู่
แบบมันชุลมุนอ่ะมันอย่างนี้ผมทำอะไรได้ไหมครับ
ก็แจ้งมาเลยครับเดี๋ยวไล่ออกเลย
ตำรวจสามารถทำได้ทั้งสองแบบ
เฮ้ยถ้าเราเอาเขาอยู่ที่กันง่ายเลยครับบอสอย่างนี้
เขาคงหนูว่ามันเป็นช็อตงงเว้ยเขาคงงงเพราะเขา
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
ก็จริงแต่ก็ไล่ออกอยู่ดีครับ
ก็จริงครับบอส
คุณน้าคะ
ส่งกลับมาที่เวิร์ด
ของเจแปนมันไม่เหมือนกันนะคะคุณน้า
ทำไม
มันไม่มีกลับปฏิครับไปแล้วไปรับน่ะ
ใช่ครับ
อ๋อก็ถ้าเกิดว่าสมมติไล่ออกก็คือปลดทิ้งเลย
ครับบอสโอเค
โอ้กันดีเลยก็แปลว่าจะไม่ได้เจอกันอีก
ครับ
น่าสนใจน่าสนใจ แสดงว่าเขาจะไม่มีโอกาสได้เจอกันอีกก็โอเค
แบบว่าพี่ถ้าสมมติว่าเราต้องเรียกเขาแล้วเขาไม่อยู่หรือเขาผมเจอผมฟ้องพี่นะ
ได้ฟ้องพี่เลยน้องถ้าเขาไม่อยู่เวลาเราต้องการใช้งาน
อันนี้ผมพูดเผื่อคุณซาเวียได้ยินด้วยนะครับอันนี้ผมบอกก่อน
เอาคุณตอบว่าไปตัดใจใหม่ไหมหรือว่าเท่านี้ก็พอแล้ว
ถ้าสภาประกาศ
เดี๋ยวกันกักไว้หน่อยว่าเผื่อเขาแบบเฮ้ยเขาไม่ลงเอยกับเราเอายังไง
ใช้ปืนทุกอย่างอยู่ในนั้นเลย แต่ถ้าสภา ไม่ได้ประกาศ story อ่ะจะคิดเต็มหมด
พี่หลงมีโจรพี่สนใจไหมกองปราบปรามเรา
ต่อให้เหมือน
ไอเอ็กซาเวียหลุด
ทศกัณฐ์ใช่ไหมการเซียนมาตีตำรวจตายหรือมายิงยางตำรวจก็จะโดนแค่ขัดขวาง
นี่ไงผมกับพี่ไงเราต้องพิทักษ์สันติราษฎร์ปะ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้คุณแคทติดต่อไปก็ได้ครับ
มันหลุดนี่หว่าเออพี่ลืม
น้ามีเวลาถึงกี่โมงครับ
แต่โดนแค่ขัดขวาง
โอ้ย 5 ทุ่ม 45ก็เตรียมไปออกแล้ว ได้แค่นั้น
โอ้ถ้างั้นผมสะดวกแค่5 ทุ่มเองอะครับนะเพราะว่ามันโหไม่ไหวหรอกรอถึง5 ทุ่ม 45งั้น5 ทุ่มแล้วกันนะครับคุณต๊อปผมมีเวลาให้คุณต๊อปถึง5 ทุ่มแล้วกัน
เดี๋ยวมึง
ได้ครับ
ได้ครับคุณต๊อป
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขา report อีกครั้งคือมึงเตรียม
ได้ครับได้ครับ
ฟ้าเขาท้า
ผมรอดูอยู่นะคุณต๊อปว่าค่าความรักคุณต๊อปเท่าไหร่
เถียงพ่อทำไมเนี่ย
คุณแก้ข่าวเลยนะ
อย่าเถียงพ่อ
ครับผม
ได้ครับ
ถ้ามีอะไรผมไลน์
ครับขอบคุณมากเลยครับ
ได้ครับขอดูความจริงใจหน่อยเว้ย
เจอกันครับซาเวีย
มึง
ไป
แปนให้มึงไปทำงาน
พี่มีรถใครว่างไหมพี่โอเคครับลุงน้องเช็คของไปด้วย
นิดหน่อยนะบาง
ทำไมเป็นเรื่องบานปลายไข่ได้วะพี่
รักเฮียเฉินที่สุดครับ
ๆมันก็ไม่ได้บานไปเลยขนาดนั้นนะก็อยากดูว่าเขาให้ค่าเท่าไหร่อยากรู้เฉยๆพี่ก็ไม่เกี่ยว
ผมไม่เกี่ยวนะครับพี่เรื่องนี้ พี่เป็นคนทำ
พี่ไม่ทำเฮียเลย
พี่เป็นคนทำคนเดียวเลย
พี่ไม่ทำเลยเลย
พี่เป็นคนทำ
ทำอะไรก็มึงบอกเขารักกันมึงมาเล่าให้กูฟังให้กูทำไง
เอ้า
ถูกปะล่ะ
ก็ผมก็อยากเล่าความรักของเขาให้พี่ฟังไง
โทษครับ
มีเรื่องป่ะพี่
ไม่มีน้องไม่มี
เรามีอะไรไว้ปิดบังกันอยู่แล้วพี่ถูกไหมล่ะ
ก็ถูกอันนี้ครับพี่ก็ก็รับฟังพวกมึงก็ทำให้มึงนี่ไงอย่างที่มึงอยากได้กันนี่ไงอุ้ยขอโทษครับ
เฮ้ยพี่ใจเย็น
กายตู้ไปเมื่อกี้
สุดจะขายบ้านหรือไม่ขายพี่
ขายเราอยากรู้เหมือนกันว่าเขาแต่แค่อยากรู้เขาให้เท่าไหร่ขายครับขายอยากรู้ว่าเขาให้มูลค่าเท่าไหร่แค่นั้นเองอยากรู้เฉย
อ๋อถ้าเยอะขายเหรอถ้าเยอะขาย
ๆให้เยอะขาย
จุดอะถ้ามันถึง
ก็ถึงจุดอะก็อยากรู้อย่างที่บอกว่าอยากรู้ว่าเท่าไหร่ค่าแบบว่าค่าเสียหน้าของเขากับค่าแบบค่าความรักของเขาเนี่ยเวลาอยู่ต่อหน้าผู้หญิงเขาให้เท่าไหร่ถูกปะล่ะซาเวียพูดตรงจ่าย100 ล้านยังไม่สะดุ้งเลยถูกปะล่ะได้ใจไปเต็มๆแต่เขายอมเสียได้หรือเปล่าเฮีย100 ล้านส่วนตัวเขามีหรือเปล่ามันก็อีกเรื่องถูกปะล่ะของพวกนี้ถูกปะล่ะอาจจะมีแต่มันเป็นเงินแก๊งไงมันใช้ไม่ได้ไงเอาไปใช้กับอะไรพวกนี้ไม่ได้ไง
ขึ้นชื่อว่าความรักกันนะ
ก็อยากรู้เฉยๆแค่นั้นเอง
ปีศาจ
อะไรไม่ทำเฮียอะไรให้เขาได้รักกันบอกกูปีศาจกูทำเฮียอะไร
ปีศาจปีศาจ
ทำให้เขาได้รักกันเนี่ยนะด่ากูปีศาจ
ผมพูดลอยๆปีศาจเลยปีศาจ
เออกูไม่ทำให้เขาเลิกกันซะหน่อย แล้วมีเวลาถึง5 ทุ่มเองด้วยเนี่ยเขาก็ต้องเดี๋ยวตอน4 ทุ่มก็น่าโทรมาแล้วมั้งว่าไม่โทรมาก็เดี๋ยวค่อยทักบอกเขาว่าไม่เอาละ เพราะไม่มีเวลาแล้ว
ก็ไม่ขายแล้วเหรอ
สนุกกว่าวันนี้
ใช่แล้วหลังจากนี้เขาเจอกันยากขึ้นกว่าเดิมด้วยเพราะกูจะไม่ให้เขาเจอกันเลย
ถูกครับพี่ผมก็ไม่ให้เขาเจอกันเลยเหมือนกัน
ใช่
ไม่ชิน
ตอนนี้ต้องเป็นคนเป็นหูเป็นตาด้วยนะน้องดูให้ด้วย
เอ้าห่วงครับพี่
เออ ว่าไม่ให้เจอเลยถ้าเกิดสมมติว่าเขาไม่เอาก็ไม่ต้องเจอเลย เพราะแสดงว่าค่าความรักเขาไม่พอก็ไม่ต้องคุย
พรุ่งนี้ผมขอซื้อไอ้
จ้าจ้า
ไปเลยพี่
ได้ครับ
พรุ่งนี้
ได้ครับได้ครับได้ ได้ครับได้ ทำอะไรอีกอะจะทำของอีกเหรอของไม่พออีกเหรอบิลลี่
ผมจะซื้อใบเบเก็บไว้ไงก็โปรเจกต์ไม้สองอันผมไง
โอ้โห
ที่จะทำไม้เขียวที่ผมเติมกาชาไปอีก500 ลูกวันนี้ผมตื่นมาผมรู้สึกว่าเอ้ย ผมจะได้
แล้วเปิดเลยเปิดยังได้ไหม
เนี่ยรออยู่ครับโอนตังไปแล้วแต่ยังไม่ได้
อ๋อรอของ
แล้วพี่อ่ะพี่รอบนี้พี่ไม่เอาแล้วใช่ปะ
พอแล้วป่ะ
พี่เปิดได้รอบหนึ่งแล้วใช่ปะ
เติมดีเติมดี
ไม่พี่เปิดได้ปะพี่เปิดได้
ไม่รู้จะเอาอะไรวะ
มีคาราเบคอน skin coin ไหมครับ
ใช่ปะพี่เปิดได้
เอา
อะไร
เปิดมาขายเหรอ
เดี๋ยวเปิดมาให้ครับกำลังจะได้ครับ
ไม่ให้เดี๋ยวพี่เปิดมาได้หนึ่งถูกปะแล้วพี่ซื้อหนึ่งปะ
ปราบซื้อสองอัน
อ้าว
พี่เติมเพิ่มดี
ไปเปิดได้นั้นน่ะ